สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ วันนี้ผมได้พระบูชามาองค์หนึ่ง นะครับเป็นพระแก้วใสหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหน้าตักห้านิ้ว นะครับความสูงก็ประมาณสัก เกือบเกือบสิบนิ้วก็ตีสักสิบนิ้ว นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยนะครับวัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีเนี่ย ก็ถือว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงนะครับเกี่ยวกับด้านบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน นะครับ สังขารร่างกายของท่านหลังจากที่มรณภาพแล้วก็ไม่ได้เน่าเปื่อยนะครับก็จะมีการเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุง นะครับท่านก็ได้เล่าเรียนกับเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปาน นะครับหลวงพ่อจงหลวงพ่อปานบางนมโคนะครับ หลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะครับ เอ่อ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยหลวงพ่อโหน่งคลองมาดันเป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่าน นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับที่ผมได้มาวันนี้คือพระบูชา นะครับนี่เป็นพระบูชาแก้วใส นะครับถามว่าสวยไหมสวยครับนะครับสีออก เป็นสีน้ำผึ้งนะครับสีออกเป็นสีน้ำผึ้ง นะครับถ้าเป็น รุ่นใหม่ที่ไม่ทันหลวงพ่อก็จะออกขาวๆใสๆนะครับนี่ก็ทันหลวงพ่อนะครับหน้าตักห้านิ้วครับนะครับหน้าตักห้านิ้ว นะฮะหน้าตักสามนิ้วแต่ก่อนผมก็มีนะนะครับก็ ปล่อยบูชาไปละนะครับองค์นี้ได้มันได้ได้ได้หน้าตักห้านิ้วมาองค์หนึ่ง นะครับได้หน้าตักห้านิ้วมาองค์หนึ่งก็สวยดี นะครับก็สวยดี นะครับ ก็เด่นในหลายทางนะครับหลวงพ่อฤาษีดำก็เด่นในหลายทางว่าจะโภคทรัพย์โชคลาภนะครับ เร่งลาภเร่งยศนะครับพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับ แล้วก็ราคาก็ผมถือว่าราคาก็ไม่ได้แพง อะไรมากมาย นะครับก็ท่านก็ได้สร้างพระแก้วใสนี้ก็น่าจะประมาณสักเริ่มสร้างก็มีหลายมีหลาย ก็สร้างกันมาเรื่อยๆนะฮะน่าจะตั้งแต่ประมาณปีสอง สองพัน ยี่สิบเป็นต้นมาไหมสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบกว่าอะไรก็สร้างมาเรื่อยๆแหละ นะครับถ้าสีประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าได้อายุนะครับก็ได้อายุนะครับเนาะ ก็ แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับอย่างนี้ก็จะสีสีสีพวกสีน้ำผึ้งพวกนี้ก็ถือว่าแท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ อ่ะยังไงก็ลองหามาใช้กันดูนะครับมีหลายขนาดนะฮะขนาดสามนิ้วขนาดห้านิ้วขนาดเก้านิ้วนะครับเนาะแล้วแต่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ราคา นะครับว่าเราจะ ได้ในราคาไหนนะครับแล้วแต่บุญภาวาสนาส่ง นะครับวันนี้ผมได้พระแก้วใสหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาองค์หนึ่งก็เลย มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่ว่าผมจะได้อะไรมานะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวเอ่อขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับเนาะ อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ